ร่องน้ำสีแดงในน้ำสิงห์ตะวันฉาย
นั่นแน่สิงห์ตะวันฉายมาจาก
อุดรธานีนามสกุลเก้าแปด
เจิม กับร่องน้ำสีน้ำเงินในนามแก้ว
วัสดุนาวา
วัสดุนาวา
มาจากอำเภอ
อา
อากาศอำนวย
อากาศอำนวยจังหวัด
คนละค่ายแล้วครับวันนี้สนุกแน่
สกลนคร
มาแต่คนละมุมไม่โอ้
โอ้ยโอ้ไฟมา
โอ้โห
ใจ
แล้วโอ้ไฟ
เอา
เห็นตัวหนังสือเห็นตัวหนังสือแล้ว
คือแล้วบาทดิ ครับ เดี๋ยวอันทีมสีชมพูมันจะมาเสิร์ฟบาทดิ
โอ้ย
โอ้เอา
สีผ้า สีผ้าเพื่อนไปแวะอยู่ดอก
ครับสิงห์ตะวันฉายแดงแก้ววัสดุนาวาน้ำเงินครับ
ว่า ผู้เล็ก ผู้เล็ก
ครับ
มาย่ามนี่ไผเป็นไผแล้ววะ
เอ้ยสาวหน่อยเลยเว้ยแฮสาวน้อยบุตรชัยรินนะครับเที่ยวที่หกสิบสาม
ไป ออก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 
ออก มาเล
ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องรอบก่อนรองชนะเลิศคู่ที่สองตูกันที่ว่าใครจะตามติดสอเป็นเหลี่ยมเข้าไปสู่รอบรองสิงห์ตะวันฉายสิงห์ตะวันฉายจากอุดรธานีสิงห์ตะวันฉายเก้าแปดล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงครับฝั่งกันนี้ล่องน้ำแดงฝั่งกันนี้เจอกับเรือดีเรือดังอดีตแชมป์อดีตแชมป์ท่าสารในน้ำแก้ววัสดุนาวาจากการอำนวยแก้ววัสดุนาวาล่องน้ำตรงเลยดูกันสิว่าดูกันสิว่าเรือดังเรือดีจากอุดรธานีจะสยบเรือดังจากสกลนครได้หรือไม่ได้
ย
ได้หรือไม่ได้ดูลักษณะนี้ดูด้วยสายตาว่าร่องน้ำร่องน้ำสีแดงเราจะภายหลังจะแสงหนีในน้ำสิงห์ตะวันฉายสิงห์ตะวันฉายจากอุดรธานีอุดรธานีอุดรธานีภายหลังจะแสงหนีดูเจ้าวัสดุแสงเก่าแสงเก่าจะหนีรอดปลอดภัยจะไล่ทันหรือไม่ทัน
ไล่ทันหรือไม่ทันเอาแล้วเว้ยแรงๆกันขึ้นมาอยู่สิงห์ตะวันฉายไล่บทไล่บี้ไล่กี้กันขึ้นมาอยู่ว่าไงยังแรงกันขึ้นมาอยู่แก้ววัสดุกดไล่กดไล่หรือไม่ได้
เอาระเบิดทางด้านสิงห์ตะวันฉายจากอุดรธานีล่องน้ำแดงวันนี้หนีห่างตังยิงว่าจะไล่ทันไหมแก้ววัสดุนาวาจากอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครเริ่มเบียดเริ่มบี้จากจังหวัดอุดรธานีล่องน้ำแดงหนีขึ้นมาแล้วไอ้สิงห์ตะวันฉายแล้วเว้
เอาละโว้ยถ้าลักษณะนี้แก้ววัสดุนาวาเห็นท่าเห็นทีดูจะตามไม่ทันไหมดูจะตามไม่ทันรักษาแรงเก็บแรงไว้วันพรุ่งนี้เก็บแรงไว้วันพรุ่งนี้ปล่อยให้สิงห์ตะวันฉายนามสกุลเก้าแปดลอยหน้า
ย
ลอยตา
ลอยตา
ลอยหน้า
ลอยตา
ลอยหน้า
ลอยตา
ลอยตา
แล้วก็ให้เรือไหล
เข้า เต
เอาละเอาละลูก
ใช่ใช่
ใช่ ครับ